ต่อไปเป็นบทพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังการะเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังปริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังการเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชยาชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสะมนังธรรมเตเชนะโสทินาปะ โสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปะสเมนตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกิจจิเทโวเยสโกปชังทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะริราหูปะสะมะนัง ธัมมะเตเชนะ โสตถินา นะสันตุปัททวา สัพเพ ภยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตะมัง วะรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นะสันตุปัททวา สัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวิสตินายกะสเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวมโสทะเกเกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโรมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีติควาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจุบลินทสีวลีเถราปัจจะอิเมชตานราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขินีเมตสุตตะกังทชันคังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมลปริตัญจะอายานาติยสุตตะกังอากาเสชนะนังอสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญจตาพาหิรัชตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชรมัชชัมหิวิหารตังมหิตเร สัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเรติพาหุงสหัสมณิมิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสธมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิชุช นิตะสัพพะ รัตติงโครัมปนาละวะกะมะขะมะทัทัตทะยะขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคีริงคชวรังอติตัมตะภูตังทาวกิจักกะมัสนีวะสุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะ คัคขมติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกันทะมุทรังอิวะคัพพินิยา อิจจายะ ทุฏฐวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตะมะนัง อติอันทะภูตัง ปัญญาปทีปชาลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคัง วิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจะโนทินะทิเนสารเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนะโรสปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปะระมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทะวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตัง สุหุทิตังสุขโนมุสุ สุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขิณาปทักขิณากตวา นะละพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเทภวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตภูชิตาโสตถิงกโร เตถะวิหาระมัณฑะเล เถรา จะ มัชฌา นะวะกา จะ ภิกขะโว สารามิกา ทานะปะติ อุปาสกา คามา จะ เทสา นิคะมา จะ อิสสะรา สัปปานะภูตา สุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชา เยปิจะ อัณฑะสัมภะวา สังเสทะชาตา อะทะโวปะปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะ ปะทิญจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขะยัง จาตุจิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธะรา จะ ปุคคะลา สังโฆ โหตุ สะมะโควะ อัตถายะ จะ หิตายะ จะ อัมเห รักขะตุ สัมธัมโม สัมเพปิ ธัมมะจาริโน วุฑฒีง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเม อะริยะปะเวทิเต ปะสันนา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน พุทธสาสเน สัมมาทารัง ปะเวชชันโต กาเลเทโว ปะวัสสตุ วุฑฒีภาวายะ สัตตานัง สมิทธัง เนตุเมทะนี มาตาปิตาจะ อะระชัง นิจจัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน ปะชัง รักขันตุ สัพพทา ทุก ทุกขปัตตาจะนินทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโน เอต ตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตถิโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถิโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถิโหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ